กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้องปายเบิดสุขุทุกคนอีกเทื่อนึงมื้อนี้ก็คือเฮาสิว่าสิไปเลี้ยงงัวเนาะแต่ว่า ฝนก็ตกลัดทางอีกแล้วฝนก็ตกทุกมื้อเลยเนาะ กัด ประมาณสองอาทิตย์แล้วแหละฝนตกกะ ก็คือบ่เซาเลย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็แบบทรงคือๆเด้เนาะก็คือแดดๆน้อยๆนึง เฮาก็กำลังสิปล่อยงัวกำลังว่าไปเลี้ยง แต่ก็ตกอีกแล้ว แต่ก็ บ่แห้งเนาะก็คือสิได้แข่งไป ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยงัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ฝนก็คือ ตกนิบๆแต่ก็คือสิบ่ได้ไปเลี้ยงไก่ก็คือสิเลี้ยงแถวๆเดินเที่ยงนี่แหละ เพราะว่า เลี้ยงไก่ก็ยามฝนตกห่ำเนาะ สิเบิ่งงัวเฮา นี่ นี่ก็คืองัวก็จ่อยไปแล้วเพราะว่าฝนตก ทุกมื้อเลยพอเป็นอาทิตย์แล้ว เอิ้นได้ว่าตกเกือบแบบ ประมาณ จักอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์ที่เขาสามอาทิตย์นี่แหละเนาะ อันฝนตกแบบเรียนติดกันเลยแบบบ่เซาเทื่อ เฮาก็สิได้มาลัดอยู่ทางเขาพี่เนาะเพราะทางพี่เพิ่นเพิ่นมีเขาเพราะว่าหัวก็ไปบ่ได้สุดเนาะเพราะไปฮอดแต่นี่แล้วก็เบิดแล้วหัวก็ เฮาก็ต้องลัดเมียนเพราะว่าเผื่อเฮาปีนเขาเพิ่น อืมก็สิเลี้ยงในนี้แหละเนาะ ไปเลี้ยงไกลบ่ได้เดี๋ยวฝนสิตกห่ำ เพราะว่า ฝนไปเลี้ยงทางป่าทางที่เราเคยไปเลี้ยงที่กับ มันบ่สู้มีหญ้าแล้วเพราะว่าน้ำท่วม ก็คือแบบนี้แหละเนาะแต่กินในนี้ก็แบบ เป็นหญ้าขึ้นมาฝนตกแบบบ่เซาเสือน้ำมันก็ท่วมหมดแล้ว หญ้าแถวนั้นก็ ก็สิเหลือหญ้าอยู่บ่หลาย เนาะตอนนี้งัวเราก็อยู่ทางพุ่นแต่ว่าเราสิพามา เก็บเห็ดเพาะ เพราะว่า มื้อนี้ก็ นี่ แต่บ่รู้ว่าแก่แล้วบ่เนาะ นี่นี่มีอีกดอกทุกคน เราก็บ่ได้เอาแนวมาเนาะเอาแนวมาใส่คิดว่า สิบ่มีเฮาย่างมาแล้วเห็น เมื่อวานนี้ก็เราก็ได้ไปหามาแต่ ก็ได้หลายเติบ นี่นี่แม่นบ่ เฒ่าแล้วบ่จะสิบีบให้เบิ่งนะ เอ๊ะเฒ่าแล้วตัวนี้ นี่ เดี๋ยวสิ รอเบิ่งอีกสักหน่อย เผื่อว่า สิมีอีก หรือว่าเบิดส่ำนี้บ่เนาะ เดี๋ยวเราสิ เลาะเบิ่ง หลายเพิ่นสิออกอยู่ดินแห้เนาะดินแบบนี้เพิ่นสิบ่ บ่สู้ออกเด้เห็ดเพาะกะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง พามาเบิ่งต้นนี้ พออยู่พี่เราเคยเอาเนาะแต่ก่อน นี่แต่ก่อนเราเคยเอาในโฮมต้นนี้ ปีนี้บ่มีเนาะ แล้วนี้ อ้าวเห็ดเหียนแล้วดอกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราสิไปไล่งัวก่อนเดี๋ยว งัวสิไปกินข้าวเพิ่น <laughs> นั่นก็คือครึ้มฝนมาอีกแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่พี่เป็นทีมห้อย ก็คือ มัวแต่จับกล้องหาเห็ดเพาะเนาะ งัวก็คือแล่นมาพี่ แล้วแล่นนำก็เกือบบ่ทันแม่นเพิ่น ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาเลี้ยงพี่ เพราะว่าทางพุ่นหญ้ามันบวมเนาะ ก็คือบวมน้ำเพราะว่าฝนก็ตกตลอด แต่มื้อนี้ก็คือแดดเป็นพิเศษแต่ก็ ยังพอมีงอนเมฆแบบดำๆคล้ำๆแน่เนาะ มาในตอนนี้ก็คือ งัวหายเบิดแล้ว โอ้ไปอยู่ทางไหน เมาหยอกเนาะอยู่พ้น แต่ก็อีกสองตัวอยู่พ้นเนาะทางหน้า ตอนนี้ก็ คิดอีกก็ ฟ้าก็จางแน่นิดนึงก็คือ หวังว่าฝนก็คือสิบ่ตกห้ามเฮาเนาะเพราะงัวก็แล่นออกมานอก อาวุธคู่ใจ เดี๋ยวเราสิขอตัวไปไล่งัวก่อนสักแป๊บนึง โดยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สามโมงจะเข้าสี่โมงแล้วเนาะแล้วก็ แบตโทรศัพท์เราก็สิเบิดแน่เราก็เลยแบบ สิขอตัวลาพี่ลาน้องไป เพียงแต่ส่ำนี้เนาะสิจบคลิป เดี๋ยวเราก็สิจบคลิปแล้วก็ขอ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ยัง ขอฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ในการคลิปต่อไปอีกเนาะเพราะว่ายอดชั่วโมงเราก็ยังบ่ผ่านเนาะผ่านแต่ยอดติดตามก็ ยังให้เป็นกำลังใจแล้วก็ซอยเบิ่งคลิป ให้ดาวในเดินเนาะโดยแล้วก็สุดท้ายนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะก็นอกจากคำว่า สำบายดีเด้อ